เนี่ย อันนี้เป็นแบบข้างบนเป็นร้านกาแฟเขาเดี๋ยวพาไปดูพญานาคนะ ขอพรได้นะ พญานาค แล้วเดี๋ยววันที่ยี่สิบเก้านะทุกคนนะ ไม่ว่างต้องว่างนะ เดี๋ยวพี่ยี่สิบสามจะไปวัด อ่า ไปถ้ำนาคา แล้วเดี๋ยวจะไลฟ์สดด้วย ทุกคนจะได้ขอพรได้ตรงนั้นนะ ทำจิตให้นิ่งๆ แล้วก็ขอ ยี่สิบสามจะบอกว่า ยี่สิบสามเนี่ยมีทุกอย่างทุกวันนี้เพราะปู่อือลือเลยนะ ขอไปขอจากท่าน คือเราไปแล้วเราเกิดความศรัทธา มันมันมันสื่ออะ มันรู้สึกมันรู้สึกว่าได้อะไรเงี้ย อันนี้คือด้านหลังนะทุกคน อันนี้ด้านหลังของพญานาค หนูจะขอพร ใช่ใช่ขอพรได้เลยโบกี้ อ่า ผ่านไลฟ์สดนี่แหละ เดี๋ยวพี่ยี่สิบสามจะไปวันที่ยี่สิบเก้านะ ได้เลยนะ นี่ เดี๋ยวเราลอดท้อง เดี๋ยวเราลอดท้องพญานาคตรงนี้นะทุกคน นี่ค่ะ ตรงนี้ ต้องมาตรงนี้ด้วย มีองค์นี้ด้วย มีอันนี้เป็น เดี๋ยวให้ดู ตรงนี้เดี๋ยวเราลงไปข้างล่าง เดี๋ยวลงไปข้างล่างตรงนู้นเดี๋ยวเราจะเห็น อืม สวยมาก เดี๋ยวเราเดิน เดี๋ยวเราจะเดินลงไปตรงนู้นนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องโบกี้ เห็นวิวปะ สุดลูกหูลูกตาปะ สุดยอดปะ สุดยอดมาก ที่นี่ พี่ออนเคยไป อ่า วัดถ้ำภูผาแด่นค่ะ เดี๋ยวยี่สามจะพาเดินลงไปข้างล่าง แต่เดี๋ยวก่อนจะไปเราขึ้นไปดูข้างบนก่อน นี่ สวยมาก เดี๋ยวเราจุดธูปไหว้ตรงนี้ มีพานด้วย มีบายสี อันนี้น่าจะเป็นของเขามาตั้งไว้ อุ้ยสวยเชียวทุกคน อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ อืม สวยจัง บูชาตรงนี้เหรอ บูชาบ้างดีกว่า อำเภออะไร เจ๊ เจ๊จะไปไหน ก็เดี๋ยวพาพวกหนูมาดู เนี่ย โยนเหรียญโยนไปแล้วค่ะ โยนเหรียญ ดอกไม้ธูปเทียนบูชา จริง ไม่ต้องแล้วกัน มันไม่มีคนถือกล้อง เดี๋ยวมันยุ่งยาก เดี๋ยวพาไปดูด้านบนก่อน ขึ้นตรงไหน ขึ้นตรงนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนให้ จังหวัดสกลนครค่ะ พี่ยี่สิบสามค่ะว่าไงคะ อยู่ในวัดเราต้องพูดเพราะนะคะทุกคน กระโซกหกหักว่าไดด้วยพี่น้อง ทางขึ้นอ่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะขึ้นมาแบบดูใกล้ๆ จะประมาณนี้ สวยมากนะ แคปไปได้นะคะทุกคน วิธีการแคปก็คือปัด ปัดข้อความไปทางซ้ายแล้วก็แคป มันก็จะแบบได้ภาพ พี่ยี่สิบสามชื่อจริงๆว่าอะไรเปรมปรีมุกดารำแคปแล้วนะ แคปแล้วนะ วิวก็เนี่ยประมาณนี้ เดี๋ยวพี่ก็ถ่ายรูปก่อน อันนี้ก็โยนเหรียญ รอยพระพุทธบาท ที่ไหนคะ ถ้ำภูผาแด่นค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศโดยรอบก็ สกลนครใช่แล้ว มาได้นะคะ อันนี้ก็ ข้างหน้าข้างหน้าก็จะเป็นพระ อ่ะเดี๋ยวเราลง แล้วเดี๋ยวจะเดินลงพาลงไปดูตรงนู้น ข้างล่าง
ไปเด็กๆไปยืนตากแดดนะไป
อีกรอบ อุ๊ย สัญญาณหายอีกแล้วทุกคน อ่ะ เดี๋ยวยี่สิบสามจะ เดี๋ยววันนี้ต้องวันนี้แล้วแหละ เดี๋ยวจะไปซื้อซิม วันทูคอ เดี๋ยวใช้ของวันทูคอดีกว่า แต่ว่ามันไม่ มันก็ต้องเป็นเบอร์มงคลนะเนาะ ต้องเปลี่ยน ไปนั่งถ่ายร้านกาแฟแม่ สวย แม่เดี๋ยวพาไปดูวัด เอ่อ ไปดูพระข้างล่างต่อ สวย ให้ดูน้ำตกอีกรอบหนึ่ง โอ้ my god สวยมาก นะ แคปแล้วนะ ไป อันนี้คือเมื่อกี้ที่เรานั่ง เดี๋ยวพาเดินลงไปดูตรงนู้นทีเนี้ย ข้างล่าง สวัสดีค่ะ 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 อุ้ย ทำไมบันไดชันจังทุกคน ได้แล้ว นี่นะคะ ต้นไม้สวยมาก คือ บรรยากาศดีจริงๆนะ กลับไปหาพี่ยี่สิบสามดีไหม ให้มาสิคะ มันมีคาเฟ่อยู่ด้านซ้ายกินไปแล้วค่ะ ทำบุญวัดไหนวัดถ้ำภูผาแด่นค่ะ อันนี้หนวดฤาษี ยามา ดูดิ โอ้ยมันดีจังเลยทุกคน ธรรมชาติมาก เออ ชอบจัง ดูดิ เฮ้ยดีจังเลยทุกคน feeling good อะ ไปไป ดูวิวกัน ดูวิวกัน โอ้ยแม่เจ้าทำไมมันดีอย่างนี้ ดูดิ โอ้ย ฉันมีความสุขจังเลยทุกคน <sighs> ชีวิตดีจัง สุดยอดเลยไป ตึง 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 นี่ไงที่เราบอกว่าจะลงมาดู เป็นพญานาค เออ เป็นพญาครุฑ เดี๋ยวเราต้องดูมุมไหน เขามีไหว้ด้วย เขามีบทสวดด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพาลงไปดู อันนี้เป็น ดูต้นไม้ อันนี้เป็นเพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ปลูก อ๋อ มาสื่อสาร ก็มือใส่นี่ อืม ดูลุงปลูก เพราะว่าเหน็บเหน็บใส่ต้นไม้อย่างนี้ นี่จ้ะ โอ้ ทุกคน อะไรกันเนี่ย มาสอกหลอกแทรกแรกกับพี่สาวจ้า มาอีหลามา หนึ่งร้อยสอง ไล่เหรอ อย่าตีกันเด้อ สวยไหมทุกคน อย่าตีกันเด้อซู นี่เป็นปีกพญาครุฑ พระนารายณ์ทรง ข้างบนเป็นพระนารายณ์ทรงพระราหู โอเค ข้างบนคือพระนารายณ์ทรงพระราหู เพิ่งเห็นนะเนี่ย ตามตำนานนะคะทุกคน แล้วก็จะมีเชือกเห็นไหมคะ อันนี้เขาให้ทำอะไร อ๋อ เอาใส่หัว เอาใส่หัวแล้วก็สวดมนต์ทุกคน เดี๋ยวยี่สิบสามทำบ้างดีกว่า กล่องใส่ถุงผ้า มงคล อืม นี่เหรอ สวด สวดตามนี้ทุกคน เดี๋ยวยี่สิบสามจะพาสวด อย่างเงี้ย เดี๋ยวจะพาสวดนะ พญาเต่าภูผาแด่นมหาโพธิสัตว์ พระคาถา อุณหิสวิชัยคาถาอายุยืน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อัตถิอุณหิสสะวิชโยธัมโมโลเก อนุตตโร สัพพสัตตหิ ตัฏฐายะ ตังตะวังคันหาหิ เทวเต ปริวัชเช ราชทันเท อะมนุสเสหิ ปาวะเก พะยะเข นาเค วิเสภูเต อากาละมะระเนนะ วา สัพพัสสมา มะระนามุตโต ทะเปตะวา กาละ มาริตัง ตัสเสวะอานุภาเวนะ โหตุเทโวสุขีสทา สุทธสีลัง สมาทายะธัมมังสุจ ริตังจะเร ตัดเสวะ อานุภาเวนะโหตุ เทโวสุขีสทา ลิขิตัง จิตจินติตัง ปูชัง ธารนัง วาจะนังคะรุง ปะเรสังเทสนัง สัตตวา สัสสะอายุ ปวัตตตีติ กลับบ้านได้หรือคืนวัด สาธุคืนวัดนะคะ นี่เรามีสายสิญจน์ด้วยนะนี่ยี่สิบสามจับสายสิญจน์ด้วยนะ ก็คือสายอันนี้ ทุกคนสายอันนี้เนี่ย โยง เห็นไหม โยงไปแล้วก็โยงไปถึงพระศิวะข้างบน พระนารายณ์พระนารายณ์ คนเยอะไหมคะ ไม่เยอะนะ ก็ปกติเลยไม่เยอะ โอเค สวยไหม น้องโบกี้ เจบิวอยู่ไหมคะ เจบิวยังอยู่ไหม อธิษฐานตรงหูเต่า อธิษฐานตรงหูเต่าว่าขอให้อายุยืนใช่ไหม หยอดเหรียญ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกับสิ่งที่ขอ หยอดเหรียญตรงไหนพี่
จ้า อันนี้เขาบอกให้หยอดอันอยู่ใกล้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 ๆเท้าใกล้ใกล้ๆจั่งซี้แล้วก็กระซิบ
เซฟตรงหูใช่ไหม
จ้า
หยอดก่อนใช่ไหม
จ้า
ขอบคุณจ้ะ แต่เราจะ สวยมากๆค่ะ อ่า ชอบไหมโบกี้ นะ ก็นี่แหละ หนูก็อยู่เกาหลีก็ได้มาเมืองไทยเหมือนเดิม คนข้างๆผ้าถุงเขียวสวย <laughs> จ้า เราวางไปก่อน มาแล้ว เราก็อธิษฐาน ขอ ขอความรีวิวสิบตัวค่ะเดือนนี้ ฮะ ได้ละ ไป <laughs> ยี่สามบอกว่า ของานรีวิวสิบตัวค่ะเดือนนี้ <laughs> ขำๆ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ได้ <laughs> ขำๆ คนหลายบอบอหลาย ธรรมดา ไป เอ้า ลืมรองเท้าทุกคน <laughs> ลืมเกิดมาสู้ <laughs> สันสิบอกสู่ฟัง มันมีลุงคนหนึ่งเนาะ อยู่แถวบ้าน เพิ่น ลุงแหล่ ลุงแหล่ เพิ่นกับ เพิ่นกับขับมอเตอร์ไซค์ไปซื้อน้ำมัน <laughs> ซื้อน้ำมัน มาตัดหญ้านะ อุ้ย เราควรนั่งตรงนี้ก่อนทุกคน เราควรนั่งตรงนี้ก่อน เราควรนั่งค่ะทุกคน เราควรจะนั่งดื่มน้ำชิลๆ มีการลืมเกิบ เออ ลืมเกิบมาสู่ <laughs> บรรยากาศดีมากน้องๆ มาที่นี่เพิ่นกลับไป เพิ่นก็ไปซื้อน้ำมัน ขากลับ คือเพิ่นกันตอนไปเพิ่นขับรถมอเตอร์ไซค์ไป <laughs> ขากลับผัดยางมา ยางมาหอดเรือน ยางมาหอดเรือนปัญหามอเตอร์ไซค์บ่เห็นบัดนี้ โวยวายเลยมันว่าคนลักมอเตอร์ไซค์ <laughs> แล้วขี่ลืมอะนะ <laughs> โวยวายบัดนี้ ไปแจ้งกับตำรวจพุ่นเด้ <laughs> เมียบัดกลับมาบัดนี้เมียกลับมาแต่หน้าตำรวจก็มาหา ว่าลุงเห็นนั่นมอเตอร์ไซค์หรือยังว่าซั่นลุงว่ามอเตอร์ไซค์หาย โอ้ยยายว่า มันสิหายอยู่ไสถิ่มไว้อยู่ร้านน้ำมันบุญ <laughs> ลุงแร่นี่คือลุงแร่ทุกคน โอ้ยฉันขัวอยากชั่วอยากตาย ลุงแหล่พอบักยุทธ <laughs> คือยุทธเนี่ยเป็นเพื่อนเดียว รุ่นเดียวกับที่เรียนด้วยกัน กูละเมื่อยใจ เบิ่งบรรยากาศ มีคนเดียวเหรอคะ มีคนเดียวเหรอคะ มาคนเดียวค่ะ พี่อยากไปไหนที่ไทยไหมคะ ที่อยากไปมากที่สุด แต่ยังไม่เคยไป อืม ภาคเหนือ ภาคเหนือยังไม่เคยไปนะ อยากให้ไปป่ะ อยากให้ไปก็ จะไปวัด เอ่อ เอ้ย อยากไปนี่ อยากไป เอ่อ อะไรนะ ที่ไอ้นั่นอะอะไรนะที่เขาขึ้นกัน เขาคิชกูฏ เขาคิชกูฏ อยากไปเขาคิชกูฏ ไปไปฮ่าฮ่าฉันไปกินก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวสิตอนเย็น ตอนเย็นเรามีเจ๊จ่ายแล้วไง เราจะไปกินไอ้นี่กัน เราจะไปกินสเต็ก อยากไปเขาคิชกูฏอ่ะ เจ๊โบกี้ <laughs> จัดไปค่ะ หนูเปย์พี่ตลอดการเดินทางนะคะ ว้าว เลิศเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว booking ก่อนนะ เดี๋ยวดูตารางก่อนนะ ไปไปไป เขาคิชกูฏ กินไข่มดแดง เออ อยากไปเขาคิชกูฏ เดินเท้าขึ้นนะ เดี๋ยวยี่สามดูก่อนนะว่าเขาไปกันยังไงนะ ไปไปพี่ยี่สามไป เออ เจ๊โบกี้แล้วไม่ไม่สนับสนุนโทรศัพท์สักเครื่องเหรอเจ๊โบกี้ <laughs> โทรโทรศัพท์แบบว่า โทรศัพท์เครื่องนี้มันมันไม่ค่อยดีแล้วค่ะเจ๊ <laughs> เผื่อเจ๊แบบว่าเมตตา <laughs> มันจะแพงไปเนาะเจ๊เนาะ <laughs> อยากกินสเต็กอืมเดี๋ยวตอนเย็นพาไปกินนะคะ เจ๊โบกี้สนับสนุนรายการ อยู่ถ้ำผาแด่นใช่ไหมคะใช่ค่ะ ทำไมพี่ชอบอยู่คนเดียว ก็อยู่กับน้องๆนี่ไงรุ่นไหนดีคะหามาเลยค่ะโว้วจริงหรือเปล่าเย้ดีใจจังเลยอ่ะ เอารุ่นไหนก็ได้เอาเอาเอาที่น้องอยากให้อ่ะ พี่พี่รุ่นไหนก็ได้ใช้ได้หมดละค่ะ จะได้มาใส่ซิมไอ้นี่ ได้มาใส่ซิมมันดูคอ อยากกินขี้ไม่ได้ ก็คือเวลาไลฟ์สดอ่ะมันได้เปลี่ยนเครื่องไลฟ์ได้นะคะ เครื่องเนี้ยเวลานั่นแล้วมันมันชอบกระตุก เขาคิชฌกูฏนั่งรถขึ้นไปแล้วก็เดิน ใช่ไหม เท้าต่อข้างบนลมเย็นต่อซื้อข้าวเหนียวไก่หมูทอดขึ้นไปโอเค พี่ว่าเขาคิชฌกูฏพี่น่าจะเคยขึ้นไปแล้วครั้งหนึ่งตอนเด็กๆเจโบบอกซัมซุงฮีโร่ <laughs> เอาเอาที่เจ๊อยากให้เลยอะไรก็ได้รุ่นไหนก็ได้ที่มันเสถียรเสถียรหน่อย ใช่เลยเนาะวสัน ยี่สามเอา Google Phone ไปกด ใช่ไหมคะวสัน เอา ส่ง ก็ได้นะ วันนี้เรา เอฟ ซี จากนครพนมค่ะสวัสดีค่ะพรุ่งนี้ เอ็ม เค ค่ะ พรุ่งนี้ เอ็ม เค เลยเหรอคะ อ่าได้นะคะแล้วแต่เจ๊เลยแล้วแต่เจ๊โบกี้เลยเจ๊โบกี้สนับสนุนก็ไปกินได้นะคะ เอฟ ซี จากนครพนมค่ะสวัสดีจ้า นิสัยจนทาใช่ครับ สิบสาม Pro Max ได้ไหมคะแพงไปไหม จัดไปยี่สิบเครื่องค่ะ โอ้ยสู อืม จัดไปยี่สิบเครื่อง ดูพญาครุฑ จัดไปเลยเจโบ สู ใจร้าย ก็ก็จริงอะเนาะก็บอกว่าอะไรก็ได้ใช่ไหม อุ้ยดีใจจะได้โทรศัพท์ใหม่อะ จิลาวันสวัสดีค่ะ Standard หกสองศูนย์ ไปต่อได้ยังเอาไปสัน ไปต่อก็คือกลับแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูโทรศัพท์ไหมเดี๋ยวเจ๊จ่ายโทรศัพท์วันนี้นี่ <laughs> นะ เราก็อยากได้โทรศัพท์ไป อะไรกันเนี่ย สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ได้ค่ะไม่มีปัญหา <laughs> เย่เย่ว่าสัน ผมเห็นเจ้าอยู่ว่าสันอยู่ตรงไหนคะ เห็นตรงไหนอะ ทำไมไม่ทัก ไปดูเลยจ้าโอเคค่ะเยี่ยมเลย ขอบคุณนะคะเจโบ กี้ <laughs> เดี๋ยววันนี้ทุกคนเรากลับบ้านแล้วเราไปดูโทรศัพท์กัน iPhone สิบสอง เอาเอา งบประมาณเท่าไหร่คะเจ๊ เจ๊โบกี้คะงบประมาณเท่าไหร่คะเจ๊โบกี้ ไปเรากลับ Google Pixel หก Pro <laughs> ผมบอกกล้าทักโอ้ยเอ็นดู ทีหลังเวลาหนูเห็นพี่ก็บอกพี่พี่ Ongying23 หรือเปล่าครับก็พูดอย่างนี้พี่ก็จะตอบว่าใช่ค่ะรู้จักพี่ด้วยอ่ะพี่ก็จะบอกอย่างนี้วันนี้คนดูน้อยวันนี้ไม่ได้ปั่นค่ะวันนี้ไม่ได้ปั่นสองหมื่น งบ งบสองหมื่นเอาแล้วนะ สองหมื่นก็ดีใจตายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูก่อนสิ <laughs> ดีใจอ่ะมาไหว้พระ ได้มือถือใหม่เยอะๆ <laughs> ดีใจปะ พี่ก็ดีใจ <laughs> แล้วเดี๋ยวไปเขาคิชกูฏต่อเลยนะทุกคน ได้โทรศัพท์ใหม่แล้วเราก็ไปเขาคิชกูฏต่อเลย <laughs> เดี๋ยวนะมีคนโทร ลูกชายแน่เลย โทรศัพท์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเปรมปรีคะติดต่อจากเคอรี่เอเคค่ะเดี๋ยวคงสอบถามสักครู่ค่ะ พัสดุจากลาซาด้าพนักงานส่งเคอรี่เขาไปส่งหรือยังคะ
ส่งแล้วค่ะ
ลูกค้ารับเองหรือมีคนที่บ้านรับให้คะ
อ่ารับเองค่ะ
ก่อนจะเข้าไปส่งพนักงานโทรแจ้งไหมคะ
เอ่อโทรค่ะ
โทรเข้ามานะคะพัสดุวิเคราะห์ดีนะคะ
จ้ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เราแค่รักยี่สิบสามเหมือนพี่สาวนะคะทุกคน รู้สึกถูกชะตาพี่ยี่สิบสามตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น ที่ไลฟ์สดจริงเหรอโบกี้ อุ้ยขนลุก <laughs> โบกี้ฉันขนลุกว่ะ มันมันรู้สึกอะไรบางอย่าง <laughs> ขนลุกเลยอ่ะ มีพัสดุด้วยค่ะฮ่าฮ่าสัน จริงเหรอ วิวขอบคุณค่ะน้องวิว iPhone สิบหกค่ะหกหมื่น เอา iPhone เอา iPhone ใช่ไหม เอา iPhone สิบสามไปเลย ถ้าถ้าบอกว่ารักแบบพี่สาวนะ พี่สาวคนนี้จะจัดให้หนักเลย <laughs> จริงๆค่ะพี่เออ เมื่อกี้หนูพูดพี่ขนลุกเลยนะ มันมันรู้สึกได้ว่าน้องเขาแบบ เขารู้สึกแบบนั้นแล้วเราเราเรารับความรู้สึกเขาได้ สุดยอด พูดจากใจเลยเนี่ยวันที่ยี่สิบเก้าพี่ไปถ้ำนาคา ใจพี่อยากไปอยากไปนั่งสมาธิข้างบนด้วยนะ แต่ว่าน่าจะไม่ได้เนาะ เดี๋ยวจะลองถามพี่คนนั้นก่อน พูดจากใจเลยสุดยอดเลยอะ ขอบคุณมากๆค่ะโบกี้ เราคงมีบุญสัมพันธ์กันจริงๆนั่นแหละ ไม่งั้นไม่ ไม่มาเจอกันแบบนี้หรอก
เชิญทางด้านนี้เลยนะคะร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างศาลาโรงครัว
อุ้ย ไอ้โบกี้ขนฉันลุกว่ะ วูบๆเลยอะ
หลวงพ่ออุดมสมบูรณ์ทำบุญ
เจโบกี้
ตามกำลังศรัทธานะคะ ทำบุญหนึ่งร้อยบาททางวัดเราจะมีของที่ระลึกมอบให้
นี่นี่นี่รีบกลับบ้านเลยนะเนี่ยเพราะว่า
ส่วนนี้ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างศาลาโรงครัวของวัดฉันนะคะ
จะไปดูโทรศัพท์ใหม่ <laughs> จะได้โทรศัพท์ใหม่ หนูทำงานเวลาพัก หนูก็จะรีบเข้ามาดูไลฟ์โอ้ยจริงเหรอ ขอบคุณนะคะ ทำงานแล้วยังอุตส่าห์ เวลาเราจะห่างกันสองชั่วโมงจากไทยโอเค เดี๋ยวพี่ส่งรายละเอียดไปให้ในในไลน์นะคะ เรื่องโทรศัพท์ ขออนุญาตอนุโมทนาบุญกับพี่ด้วยอนุโมทนาบุญค่ะทุกคนสาธุด้วยกันค่ะ พี่สามเดินหอบเออหอบ ไปซื้อโทรศัพท์ที่ไหนโรบินสันค่ะ แต่ พยายามเข้ามาดูพี่ตลอดค่ะเวลาหนูว่างโอ้ยขอบคุณค่ะลูก ขอให้หนูร่ำรวยขอให้หนูเจริญรุ่งเรือง ขอบคุณที่สนับสนุนพี่นะคะ พี่ก็ เจโบกี้ ค่ะพี่ยี่สิบสามอยากได้เงินค่ะ <laughs> ใช่ค่ะร้อนเงินถูกต้องค่ะ <laughs> เรื่องจริง <laughs> ยอมรับเลยค่ะ <laughs> นี่พอบอกพอบอกจะให้โทรศัพท์นี่รีบกลับบ้านเลย ต้องนั่งรอก่อนไหมคะพี่ ขึ้นรอได้เลยใช่ไหม
มากับใครครับ
มาคนเดียวค่ะ จะจะลง ไปค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ